จะเอาคนเดียวเลยเหรอ ฮะ อ้าว action สวยนะครับ อย่าลืมนะครับ action สวย แตกแตกโป้งนะครับ
เร็ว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  วันนี้มาไวว่าส่งอ่ะ
ดื่มด่ำกับมันหน่อยนะอูมแหม
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เล็กด้วย ไม่เล็กด้วย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อย่างนี้รุดได้ ไซส์ห้าหก แต่ก็นำ
ภาวนามันหลุดอะจังหวะเนี้ย
ดูดอกขนาดนี้เหรอ อ้าปากเหรอ
ตัวเดิมหรือเปล่าวะพี่
ใช้เก่งเมื่อวาน
โอ้
อะไรอะไรอะไรโอ้อะไรไอโอ้อะไรไอโอ้อะไร
เขียนนั่นเหรอ
งัดวิชาออกมานะอุ้ม มาไวยังวะ
มาพีเตอร์
มาไวยังวะอุ้ม
โอ้ไปอีกแล้ว
อุ้ยก๊อกสองครับก๊อกสอง
สามแล้วนี่
<laughs> อุ้ย action คันสวยว่ะพี่ หืมหืมหืม
ป่าไม่หอบอะคนหอบด้วยหืดหืดอยู่ไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 กระตุกกระตุก กระตุก
คนเหนื่อยแล้วครับคนเหนื่อยแล้ว
คนหนึ่งยังไม่ได้ตังของเลยครับคนหนึ่งปลาใหญ่เข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหงายแล้วเรียบร้อยครับ
เอ้ยเกี่ยวหรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่ามาแบบนี้เกี่ยวหรือเปล่า
ปล่อย โอ้ยใส่อย่างห้าหกห้าหก
โอ้
ผมว่าเยอะว่ะ เดี๋ยวดูกัน เกี่ยวคางหรือเปล่านะเติ้ล
เป็นปาก
เต็มปากหกร้อย
ใส่แกเมื่อวานละ
เออ
พูดนะปากว่าล่ะ
โอ้ยเยอะว่ะไซส์ใหญ่ว่ะ ไม่น้อยว่ะ
นะปากก่อน
อ่ะไปตั้งนี้ละ
ไม่น้อยว่ะ
ใส่ประมาณ
เฮ้ยขนาดขนาดโซ่ยัง
โอ้
หก
โดนกัดหางเลยเหรอ
หกเจ็ด
ปลาซิวปลาซิวน้อยครับ
หก น้อยสิวอ้าวสิวอ้าว
ปลาซิวน้อยครับ
สิวอ้าว
อ๋อ
เอามันคืออะไร
ลงขันด้วยกันไหมเนี่ยพี่ สองร้อยห้าสิบเอง
จริงเหรอพี่
ฮะ
หาโลฮอดบ่
แต่เขาได้น่าจะ
ฮอดเด้อเนาะ
จะเล่นกันใช่ไหมพี่
สองร้อยห้าสิบพี่มีสามช่องหนึ่ง ปลานิลปลายี่สก แล้วก็ปลาใหญ่
ปลานิลเท่าไหร่พี่ยี่สิบเท่าไหร่
ปลานิลเอ้ยปลารวมอะครับศูนย์จุด
แปด
แปดกับหนึ่ง
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งสองโลสองเลย
ปลาอะไรก็ได้ครับปลาเก็ด
อ่า
โอ้ปลาจีน
โอ้ไม่เล็กนะครับ ช่างเองตกเองนักเลงพอครับ
ตาช่างมีปัญหา โอ้เป็นได้ละ ห้าจุดแปด ห้าจุดแปดศูนย์
โอเคครับ จบไปครับ